สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
<laughs> ตา ลากไป ลากไป เออลากไป โอ้นวด <laughs> เช้าสวย เย็นๆออกมาเล่นหน้าบ้าน เอ้ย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  เอ้ย จับไปดีนะลูกนะ โอ้โอ้บาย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  อ่า ฮะ โอ้โอ้ยให้ยายนวดให้ใช่ไหม โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ จ้า อืม เอามามา จ้า จีเบื้อ ให้นอนนวดนวดโอ้ยยายนวดให้ดีกว่า นวดให้ไหม โอ้ย มันถึงนวดตุ๊ด ฮึดอุ้ย ขึ้นได้ไหม อืมอืม เอ้า เอ้ารถตกแล้วเว้ยรถเอ้ย เอ็ดเอ็ดเอ้ย ไหวปะ เอ้ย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  เอ้ย เออตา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  ตาตาตา อะไรอะไรลูกอือตา อือตา ตา เอาขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม อึ๊บอึ๊บโอ้ยโอ้ยเก่งจังเลยอึ๊บ อะไรอีกอ่ะ เอายังไม่หมดเวลากินอีกบ่ หืม ยังไม่หมดเวลากินอีกเหรอคะ มา เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งเปลือกมันเอาทิ้งเอาทิ้งโอเค โอ้ยุงกระดอนแลนน้ำนองเพชรไหม เดี๋ยวขอไปเอาแนวมาตีกัน โอ้ โอ้ยุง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 มายุงมา เดี๋ยวยายไปเอาแนวมาตียุงก่อน เฮ้ยอะไรลูกอืมเสียงอะไร ฮะใครทำ เออใครทำอะไร เอาไปนวดให้ที่นวดให้พี่เพชรพี่พลอยที่นวดให้พี่พลอยก่อน เอานวดให้พี่พลอย นวดเอาเอามือมือกำกำมือกำมือ เอออย่างนั้นแหละเออโอเค ถูกต้องเอาเอาพี่พลอยทำให้ไปดิพี่พลอยนวดให้พี่เพชรป่ะนี่เอาพี่พลอยอึบอึบโอ้ย โอ้ยหลานข่อยหลานข่อยสอนได้บ่แกว่าโอ้ยนวดในกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งจังเลยค่ะโอเค เอา เจ๊จริงจริง เออเอ้ย วาย หืม อืม ค่ะเอาไม่ได้หรอกลูกไม่เอา จะเอาดอกไม้บอก ดอกไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้ตัดออกเพราะว่ามัน มันตายแล้วด้วงจอ เราไปเก็บดอกไม้ได้ไหมสองสาว โอ้เน็บหูโอ้เน็บหู ยุงกัดก็ได้เด้ขอไปเอาแนวตียุงกันโนโนผ้าตาลูกผ้าเอาไปให้ตาเร็วนุ่นเอาไปให้ตา ให้ตาเด้อ อ่ะตา ตาเอาผ้าหน่อยนะตา อ่า คนคนตา เออโอเค
แม่แม่เลย